สบายดีพี่น้อง สบายดี FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้บ่าวลาวบ้านนาเด้อจ้าพี่น้องช่วง แลงๆพี่น้องเป้ก็สิมาอัปเดตเบิ่งเห็ดนี่คือเก่ามื้อเช้านี่เป้ก็บ่ทันให้พี่น้องเบิ่งเป็นรายละเอียดแล้วก็สิเอาน้ำออกจากคุมพี่น้องน้ำเต็มสิเอาออกแล้วก็ให้เขาเจ้าเฮ็ดห้องน้ำเลย ก็ให้ FC เบิร์ดสุขุสุคนติดตามไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง นี่แหละทางล่างเนี่ยเป็น อยู่บ่อนนี่แหละ นี่แหละพี่น้องบ่อนนี่เป็นบ่อนเขาเจ้าผสมปูน มื้อเช้านี่บ่าวเป้ถ่ายมาถ่ายน้อยหนึงพี่น้องบ่ทันได้ก่อนี่ขึ้นพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งตอนแรกๆมันขึ้นแล้วพี่น้องเบิ่งสูงๆนี่แหม สร้างเขาเจ้าเฮ็ดคักอยู่ว่าพี่น้องเบิ่งนำกันเด้อนี่ นั่นแหละเขาเจ้ากำลังเฮ็ด เอาไปเบิ่งนำกันพี่น้องทางพุ่นเด็กๆสิเพิ่นเฮ็ดหยังกัน เพิ่นเขาเอิ้นเพิ่นนั่นนะ เป็นเจ้าเซอร์นะ
นี่ได้โหไทย
โหได้โหวิกว่ะ
นี่แหละโควิด โหชะโคกโหชะโคก
เอาเฮ็ดหยังเด็ก
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
ๆสิพากันเฮ็ดหยังนี่นะ
สบายดีก็
ป้ามาเบิ่งพี่น้อง <laughs> น้ำเต็มบ้า เพราะมันบางพูดบ่จักเจ้าของนะ
บางเครื่องพอดีกะ
มื้อเช้านี่บ่ทันได้ก่อจ้ะพี่น้องบัดมาเบิ่งตอนแลง
พุ่น
ขึ้นนะ
จับพุ่น
ทั้งเถิงนะพออย่าเอาตะนางมาต่อเอา เรือไม่ไข่บ่เอาตะนางเอาบ่ อยู่ถึงนี่พี่น้อง
ตก
อย่าได้รอ
เอาตะนางเสื้อข้างเนาะ
จะนั่งแล้ว
ตะนางสบายกว่า
ยังไม่ได้ช่วงอ้อ
ก็พอดี เพลงเอิกบ่ ก็ขึ้นมานี่ก็ใส่ตะนางติดเอาพี่น้อง วันนี้นะ ทางนั้นเขาเจ้าเฮ็ดห้องน้ำทางนั้นพี่น้องเอ้ย
สบายขวัญมันเนาะมันจะได้มี
แม่นละ แต่ว่าเขาก็ขึ้นจับมันก็หันสะพืชเนาะมันอาบ
ขวัญมันก็เข้า
<laughs> ต้องห้ามเวลาปล่อยขวัญปล่อยอากาศมันออก
ขวัญเนาะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่มาเบิ่งบ่ทันแล้วออกมามื้อนี้ก็ขึ้นสูงแล้วบัดนี้ <laughs> ไหวก็ได้นะสร้างนี่ <laughs> มื้ออื่นสิมีแล้วเดี๋ยวไปจักนี่
ไม่ทันแล้วเด้อ
ก็คอยเอ็ดคอยไปแล้วพาไปใส่
เอาเล็งมาบนแล้วทันใจบนผู้จะได้
เออก็คอยเฮ็ดไปนะ ผสมปูนทางคุณพี่น้องเอ้ย มันนี่ก็สิไปเอาน้ำขึ้นเด้อพี่น้องน้ำมันเต็ม ฝนตกจากมือพออยู่เด้อ หรือว่าตกคือกัน กับอยู่พุ่นบ่ซองมือแล้วฝนตก ตกมือหวานหวานซื่อนี่ก็หวาน
หวานนี่
ไปยาย
อันนี้ก็มันจะตกอยู่บ่จักคึมๆอยู่ เอาบุกแล้วแม่เด็กๆเอาทำไหม
เอากำลังกาย บึ้มบัมบึ้มบัม
เบิ่งตกเด้อปีใหม่ เบิ่งฝรั่งเศสพรมดอนอยู่พี่น้องพรมสีทองอยู่ ปีใหม่ จะตกประเทศบ่ ลงประเทศบ่เจ้านะ <laughs> เบิ่งเด็กๆเพิ่นก็เฮ็ดแล้วมื้อนี้เป็นมื้อภาคสิเพิ่นภาคกรุงเทพวันเสาร์
โอ้ยโหชักเลย
ตกเด้อ เบิ่งเอาเขาสิเฮ็ดมา
สบายดีพี่น้องตอนนี้น้องด้นก็เป็นตากล้องให้ไอเป้เลยจ้ะพี่น้อง
เบิ่งเด้อเจ้าดี แน่นเหรอบ่พ่อ แน่นคักบ่พ่อ
จับตัวนี้
เอ็ดคักๆได้ เอาเด้อ
อ่ะ
มีเชื่อบ่เจ้านะ
ค่อยหนึ่งเครื่องก็ได้จะค่อยเอ็ดอีกอ่ะไปอ่ะ
ดูลานจ้าแหละ
เอาไว้อ่ะ
เอาไปเลยป่ะ
เออ
เอามาแม่ ประยันปะดีแล้วสูบลง แล้วเนาะ ข้าวด่างแล้วจึงน้อยตุกห้องน้ำตายแล้ว
เอาแลกแล้วกันค่ะ คันว่าข้าวดีแล้วก็แลกแล้วผู้เฒ่ากัน
สบายดีพี่น้องเชื่อกันเจ้าพี่น้องตอนนี้ก็สิเอาน้ำไปบัดนี้ จันมาอยู่ตอนนี้พอ
เปิดตัวอย่างมา
ได้เชื่อทั้งเหรอ เดี๋ยวเชื่อบอลดีนี่
เดี๋ยวบอลได้ใจไปอย่างไปค่ะ
ดูว่าตาจะแลกอ้างพ่อพ่อไปเป็น แล้วก็
แจ้งพอเนาะ
โอ้ยแล้ว
แจ้งอยู่
ทึม
รวม
อ่าง
ก็รอไหวกาชิมจาก
เนาะอันนี้เชื่อเนาะ
เจอมันไม่นำคู่แล้วมีเลย
คู่มีเยอะลงเนาะขอก็จะคักเนาะ
อัน นั่นนั่นก็เอา
ได้หน่อยดี
ก่อนนี่น่ะ
พอลงไปไหม
แล้วก็เอาโต๊ะ
เร่งเร่งเร่ง
เขาก็หาตักปล่อยลงโลด
ได้บ่ครับก็แม่ กันมีตัดไหม
อันคู่อันเสิร์ฟมันไม่ได้
นะ ได้หน่อยดีเนาะกระดาษซื้อเนาะต้องหาเขาก็
กันเขาก็นะเต็มจ้าเต็มจ้า
เข้าไปไป ลำบากลำบดนี่ดิพี่น้องไอ้ตอนคุดกับน้ำหม้อบ่อตอนนี้ก็พ้นอีตกใส่ปู้เป็นแต่นาย เวียนขำขนาด
หมัดเลออันนี้นะ
ยืนกำที่
ตอน
เอาลง
เขาลงปักซ่องกับมีนั่นเลยเนาะ
อ่ะ พังลง
โอ้ อย่าว่านะเอ็ดก็
พังคู่นี่ลงเออ
ก่อนนะอันเลยก็เลยชื่อ
เออ
มาอย่างกันนี่ก็ไม่ได้
มันไม่ได้มา
อ๋อชากินลงว่ามือเด็กชาไป
ไหนแล้วมันต่ำป่า
แล้วตา ชากินลงไว้กระเพงนี่เพลงน้ำอยู่นี่ยามือดิชา
น้ำอยู่กับเราพี่นะ
ยืนกยามัน ชามือแรงมันตกไม่ชาแล้วมือด้วย
โอ้ยามันโตกอีกกับบุจักโห
มาชะมันแห้งอย่างเอาลงนี่ เอาลงนี่
ไม่สู้ๆไม่
จ้าผู้อื่นก็ยังมือเท่าขั้น
เออ พอแห้งผมจะแห้งไม่ง่ายเลยดึก
เขาก็ชี้เจ้าผู้ลั่น
จนดึกถูก
จ้อง
ๆจะดึกยังไงอะ
มีแห้งดอกคุณไม่เอ้ย
ถ้ามันเชื่อกัน เป็นแจ้ง
เร่งเร่งเร่ง เป็นกันจะมือแล้วจะบอกปีมาเอาบอกอันนั้นพอดีนุ่นมาเป็น
เออ เออ
ช่วยกัน
แม่น
ตอนคุด กับตอนตักน้ำอ้อจะได้เลยไหม
คุด
คุดเมยเนาะ
มาชองนะ
เมดช่อง
เออ
ร้านปีใหม่ว่าเมดช่องพี่น้องเลย
อืม
เอ็ดอันหนึ่งก็เมยเมดอะไร
ปลาละไม่
เล่ไปหาตัดคอก็เลยนะ อ้าวไม่กระชากอยู่ในนั่นก็คือเห็นอยู่
เอาไปเล่นนะในนู่นกัน
การทอด ออกกำลังกายยามแหลงพี่น้อง แล้วก็ อาบน้ำได้ตุ้มไปเห็ดแก้วนี่ก็ได้ เบื้องมันเจาะเข้าไปคนนอนน้อง เจาะเอาหลุดอะไร แล้วมันสิเจอหนุ่ม
มาดิมาเล่นมา
ลูกแม่ดิหนายจะเยอะไปนะ โอ้ปีใหม่เก่งอะลี่ แข็งแรงขนาด พอดีมันนั่งเบิ่งจะเชยเนาะ
แม่ที่ตกแล้ว ตกทำไม่ได้
เป้ปีใหม่เช็ดเป้
ไปเงินเลยนะ
ได้เลยก็อย่างนี้นะ
เอ้ย
นุ่นก็เบ่งแน่สิจับหลอกในเอฟซี
เธอเป็นธรรมดาจัดไป เธอ มิวสิก ดงดงดง
อ่ะ
เอาขาก็บอก คอก็นี่มัน เลือกตัวเอาไว้จะได้ว่าพ่อบังกล้อง แบบนี้ พี่น้องมาเด้อมารีดน้ำกันเด้อว่าถึงแม่ดีไม่
ผ่าน
โอ้ ร้องปีใหม่ก่อนหมูอยู่ห้องน้ำ
เอา ว่า
ไปเลย
บ้าว่า
ใจแม่
นี่ว่าบ่
กลางห้องน้ำกลางโค้ง โมนมาไหม โมนบ่ ดีเด้ โมนได้บ่ นานๆเธอพี่น้องพ่อเด็กๆอยู่เพิ่น ไปจัดปาร์ตี้ให้ซะ
เออเต้นเต้นอย่าเชมาพี่ได้
เยอะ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  นาน่าว่าหนูเลยชู เฟนพี่น้องให้น้องด้อนเพิ่นตักขึ้นเลยให้น้องนุ่นเพิ่นว่ามลง เอา เอาย่าเลยไหมชู ย่าย่าเบิ่งไม่ถือลานเนี่ยดอน เฮ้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  ดังเงือบดังเงือบอยู่ว่ะ อารมณ์ดีแท้สองคนนี่
ป้าลุงมาเต้นกันเด้อป้าลุงมาเด้อมาเต้นกันเด้อ
โมดมาไหม
มอน
จะเต้นให้กำลังใจน้องดอนบ่ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ มีความทึกลายพี่น้องเฮ็ดร้านเบิกบานเฮหากับพี่น้อง เฮ้อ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  แน่ดาวเอาเอา เอาแน่ดูไหม เอาแน่ดู เออ เอาแน่ไปดูมาอันนี้ดีเอาไปดู เออเออเออ เมื่อเวลาตู้ดับโจ ได้เปิดตู้นะไว้แน่ น้องนุ่น
เปิดไว้นุ่นก็ไม่จะเต้นเลยได้ ไม่เลยได้
ปีใหม่เว้ยนะพี่น้องเอ้ยไม่ได้แห่คนจะเอ็ดด้วยบัดเวลาเพลงดับแล้วก็ได้ อ่ะในเรื่องนุ่น เทิมอยู่ว่าน่ะ เออ ปีใหม่อดใจหล่อมีไว้นะได เฮ้อเอามาแล้วเนี่ยมาดิ เต้นไหมมาดิ ตัดรอบมาคักแล้วพี่น้องเอ้ย อย่าไปเอ็นนั้นรอไป เฮ้อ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  ยาวไหม พี่มาพี่นุ่น พี่ทักมาพี่ตกคุ้มเด้อ เฮ้อเฮ้อ ฮ่าฮ่าฮ่า ผู้สาวมาเต้นนะผู้บ่าวนะแม่
สาว
เอาเลยค่ะ
เต้นรถอยู่นี่ไม่ต้องไปอ่าน
เฮ้ยรถอีกแล้ว
ปีใหม่เฮ็ดแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าบ่มีเสียงเพลงแล้วบ่มีแห่งเอ็ดเว อายพี่สาวพี่น้องเอ้ย เอาท่าเด็ดๆรู้ไหมไม่ท่าเด็ดๆดูท่าเด็ดๆใช่ว่าดีนะ เอ็ดท่าเด็ดๆดู เต้นเดี๋ยวก่อนนะ อาก้อย สู้กันได้ ปีนี้ไอ้นั่นแล้วปีใหม่ เออ คักแล้วพี่น้องลานร้องคนเฮ็ดแล้ว ว่าสู้ที่เฮ้อเฮ้อ
มาตามเฮ็ดนะ
แต่ว่าทุบลงนะนี่ไร
แม่งว่าดีวะ
เบิ้งหมดแต่พี่เดี๋ยวได้พ่อเขาหลงอ่ะ พี่แต่เถิงพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแน่
เกิบเลย
ตู้น่ะหลานโก อ้าตู้ดำอีโก
ขัดจังหวะตู้
สายสอง
ตู้ไผ่มีพ่อเปล่า
ไผ่นี่พ่อก็ว่า
สายสอง
เออแบ็คมันมืดแล้วก็
เป็นได้รอทองนะไหม
มันก็ ฉากอะ
คุณโห้ยบอก ไม่ได้จ่ายเลยวันนี้เอา
ขนม
เอา
อ้าวน่ะไผ่ ยังมีสามห่อ
ลานบาเป้มักโมนเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ต้องไปถือสา
ตักก่อน ถ้ามันเห่าอีกหน่อยนึง
เฮ้ยเลยน่ะ
ได้ไผ่เด็ก
แบบตะแรงเขาสีได้สดจัดปาร์ตี้ให้เบิ่งเด้อ เอาดอกอันนั้นเห่าก็ได้ ดอกไผ่แสงสีเห่าก็ได้เห่าก็จัดปาร์ตี้
เออย่าแหละ เอาหมาแล้วไหนดอกของเด
งานจะดีมั้ง
พี่ยังไม่ทำ
มันมืดยังได้
เยอะ
เป็นจังได้ดิพี่ไม่ บ่ได้ยินเสียงเพลงแล้วรู้สึกจังได้เมื่อยบ่
โมย
เมื่อย
เลย
คือว่าเต้นซื่อๆกับเมื่อย อ่ะ เพื่อแตะเพื่อจุ่มนะพี่น้องเอ้ย
เสียวจ้ะ
อ้าวเออ
ตีกันนะปีนี้ก็เท่าคน <laughs> กันกันตีกันในน้องกันจ้ะ ข้าวเห็นปกติอยู่ว่าที่จะซองผลนะบ่
เข้าแล้วก็มือหนึ่งอ่ะกูก็บอกพัก
เอาก่อน
มือหนึ่งกูบอกพัก โลบโลบโลบ โอ้ยว่าผิดหนึ่งข้าวสองสามโดนี่
ลงดีอลีค่ะเนาะ ถือข้าวห้าเพื่อถือผักตลอด ปีหน้าตั้งใจเห็นได้เลยข้าวเต็มสีปีหน้านี้
ไปมื้ออื่นแล้ว ไปมื้อนี้เบื่อมื้ออื่นเช้า
มาบ้านมือแรกกับพี่น้องเอ้ยอ้อให้งานเลย ไปเจาะดูดิเจาะดู
ไม่เจาะมือปะอยู่
พี่น้องมาที่นี่บ่าวเป้กับซีเก็บภาพบรรยากาศไว้สามีเด้อจ้าพี่น้องเป้ก็ขอบอกขอใจทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจไอเอ้ยเบิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เป้เด้อจ้าพี่น้องสิ่งสำคัญที่สุดเป้ก็ขอบใจทีมงานเจ๊อำมาลาหลายๆเด้อที่ผลักดันให้บ่าวเป้มาถึงจุดนี้เด้อจ้าพี่น้องไปแล้ว
จะเอาแล้วจะบอง
สบายดี
สบายดี
พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
คลิปหน้าเด้อพี่น้อง
เฮ้ย
จบ
เมื่อย
เพลงนี้
ไปตัดลง